Welcome back to my channel วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาพบกับยนตรกรรมที่หลายคนรอคอย และกำลังเป็นกระแสแรงสุดๆ ในกลุ่มคนรักรถแนวลุยดีไซน์ดุดันล้ำอนาคตนั่น ก็คือ Thai Rung TR Transformer ไอ ไอ รุ่น เจ็ด ที่นั่งตัวถังสีขาวแดงลุคใหม่สไตล์ futuristic พร้อม render สาม ดี โทนภาพแบบ cinematic ที่ให้ความรู้สึกราวกับหลุดออกมาจากหนังแอคชั่นระดับฮอลลีวูด บอกเลยว่างานดีไซน์ของเวอร์ชันนี้มีทั้งความเป็นรถทหาร ความเป็นรถสำหรับครอบครัว และความเป็นรถออฟโรดตัวจริงรวมอยู่ในคันเดียวกันแบบสุดลงตัว เมื่อแรกเห็น Thai Rung TR Transformer ไอ ไอ คันนี้สิ่งที่รู้สึกได้ทันทีคือความแข็งแกร่งที่ถูกห่อหุ้มด้วยความทันสมัย เส้นสายภายนอกถูกออกแบบให้เหลี่ยมคมชัดแบบรถทหาร แต่เพิ่มเส้นสายโค้งมนในบางส่วนเพื่อให้ดูสปอร์ตและล้ำยุคมากขึ้น สีขาวแดงที่ใช้เป็นโทนหลักนั้นช่วยให้คันนี้โดดเด่นบนท้องถนนอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อผสมกับงาน render แบบ สาม ดี ที่เน้นมุมกล้องกว้าง และเงาแสงสไตล์ภาพยนตร์ ทำให้รถดูโตขึ้นดุดันขึ้น และดูเป็นตัวจริงของสายลุยในแบบที่รถ SUV ทั่วไปให้ไม่ได้ ความรู้สึกแรกหลังจากได้ทดลองนั่งในห้องโดยสารคือกว้างขวางอย่างคาดไม่ถึง เบาะทั้งเจ็ดที่นั่งถูกจัดวางแบบเหมาะสมมีพื้นที่วางขาเหลือเฟือสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และตำแหน่งนั่งของทุกแถวสามารถใช้งานได้จริง ไม่ใช่แค่ทำมาให้ครบจำนวนภายในตกแต่งด้วยโทนสีดำตัดด้วยวัสดุมี texture แบบทหาร และเพิ่มไฟส่องสว่างแบบเลดสีขาวนวลช่วยให้บรรยากาศภายในดูเป็นรถพรีเมียมที่พร้อมใช้งานทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะใช้ขับในเมืองออกเดินทางหรือวิ่งลุยโคลนตามเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย ระบบควบคุมภายในถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายมาก ไม่ซับซ้อนเหมือนรถยุโรปหลายรุ่น หน้าจอกลางเป็นระบบสัมผัสขนาดใหญ่ เชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางในตัวเสียงจากลำโพงรอบคันให้คุณภาพดีเกินคาด มีมิติเสียงและความละเอียดที่ชัดเจน เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงระหว่างเดินทางไกล รายละเอียดเล็กๆ เช่นที่วางแก้วช่อง ยู เอส บี หรือช่องเก็บของถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้จริงทุกตำแหน่ง ทำให้รู้สึกได้ว่ารถคันนี้สร้างมาเพื่อคนที่ต้องการความทนทาน และใช้งานหนักได้ทุกวันอย่างแท้จริง เมื่อพูดถึงดีไซน์ภายนอกคงต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นตัวที่แสดงให้เห็นชัดเจนที่สุดว่าไทยรุงมีเอกลักษณ์แบบไทยไม่เหมือนใคร ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เหลี่ยมสไตล์อนาคตกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงทหารกันชนทรงตันเสริมแผ่นเหล็กใต้ท้องเพื่อความแข็งแรง ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่เข้ากับยางออฟโรดแก้มหนา ทำให้ภาพรวมของรถดูเหมือน รถคอมมานโดรุ่นท่องโลกอนาคต มากกว่ารถบ้านธรรมดาเส้นสีแดงที่ตัดผ่านตัวถังสีขาวนั้นช่วยให้รถดูมีพลังและความเคลื่อนไหวตลอดเวลา เหมือนกำลังพร้อมพุ่งไปข้างหน้าในทุกเส้นทาง ในด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ของ Thai Rung TR Transformer ไอ ไอ ใหม่รุ่นนี้จัดว่าเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้รถคันนี้โดดเด่น เครื่องยนต์ดีเซลประสิทธิภาพสูงให้พลังที่จัดจ้านมาก แต่ยังคงความทนทานแบบรถงานหนัก ซึ่งเป็นจุดเด่นของแบรนด์นี้มาตลอด การตอบสนองของคันเร่งมาแบบนิ่งและมั่นคง ไม่กระชากจนเกินไปและไม่อึดอัดจนรู้สึกหนักเครื่อง เหมาะกับทั้งคนที่ใช้ในเมืองและคนที่ชอบเดินทางไกล เครื่องยนต์ยังให้แรงบิดในรอบต่ำได้ยอดเยี่ยม ทำให้ปีนเขาลุยหินหรือลุยดินได้ง่ายโดยไม่ต้องเร่งเครื่องมากจนเกินไป ระบบช่วงล่างถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้หลายคนหลงรักไทยรุงรุ่นนี้ความนุ่มนวลบนถนนเมืองถือว่าอยู่ในระดับที่ดีมาก ไม่เด้งหรือกระแทกจนรู้สึกเหนื่อยเมื่อเดินทางไกล แต่เมื่อถึงทางดินหรือเส้นทางออฟโรด ก็ยังเกาะพื้นและรับแรงกระแทกได้ดีมากเช่นกัน การเลี้ยวโค้งให้ความมั่นใจแม้ตัวรถจะใหญ่และสูง เมื่อขับด้วยความเร็วบนทางไฮเวย์ก็ยังนิ่งไม่วอกแวก ทำให้ผู้ขับรู้สึกปลอดภัยตลอดเวลา พูดถึงเรื่องความปลอดภัยรุ่นนี้ให้มาแบบครบครันทั้งระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวทางลาดชัน เซ็นเซอร์จอดรถรอบคันและกล้องมองหลังความละเอียดสูง รวมถึงโครงสร้างตัวถังที่เสริมเหล็กแข็งแรงแบบ military grade ช่วยปกป้องผู้โดยสารได้อย่างดีในกรณีเกิดเหตุไม่คาดฝัน ถือว่าเป็นรถที่ให้ความสบายใจสำหรับทั้งคนขับและครอบครัวอย่างแท้จริง สิ่งที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดคือราคา เมื่อเปรียบเทียบความคุ้มค่าดีไซน์ความแกร่งและการใช้งานจริง Thai Rung TR Transformer ไอ ไอ รุ่นนี้ถือว่าราคาอยู่ในระดับที่จับต้องได้ เมื่อเทียบกับรถออฟโรดแท้ๆในตลาดราคาของรุ่น เจ็ด ที่นั่งเวอร์ชั่นสีขาวแดงลุคใหม่แบบ futuristic นี้อยู่ในช่วงที่เหมาะสมสำหรับคนที่ต้องการรถที่ลุยได้จริง ไม่ใช่แค่รถหรูที่มีเพียงรูปลักษณ์ภายนอก โดยรวมแล้วถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งแรงเครื่องความทนทานและสมรรถนะที่ใช้ได้ทุกสถานการณ์ และสำหรับคนที่มองหารถที่มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร Thai Rung TR Transformer ไอ ไอ คันนี้คือคำตอบอย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่ดูเหมือนรถทหารไซไฟ การใช้งานภายในที่ครบครันหรือสมรรถนะที่พร้อมลุยทุกพื้นผิว รถคันนี้ให้ภาพลักษณ์ที่เหมือนคุณคือผู้นำขบวนรถแห่งอนาคต บอกเลยว่าใครเห็นก็ต้องมองตามไม่ว่าจะจอดอยู่ที่ไหนหรือวิ่งผ่านถนนสายไหนก็ตาม สุดท้ายนี้สำหรับคนที่กำลังมองหารถครอบครัวที่ทนทาน รถออฟโรดที่ลุยได้จริง หรือรถดีไซน์ล้ำอนาคตที่ไม่เหมือนใคร Thai Rung TR Transformer ไอ ไอ รุ่น เจ็ด ที่นั่งสีขาวแดงลุคใหม่คันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้ ใครที่รักความแข็งแรงความล้ำความแตกต่าง และความเป็นไทยที่ไม่ซ้ำใครบอกเลยว่าคันนี้จะตอบโจทย์ทุกอย่างแบบครบถ้วนแน่นอน